ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຫຼັงจากที่ข้อยได้เบิ่งคลิปเนาะ เห็นเขาเจ้าลงคลิปกันใน YouTube ต่างๆ แบบวิธีการเลี้ยงกบมันมีหลายวิธี บ่ว่าจะเลี้ยงในยางตีนรถเนาะ เลี้ยงในบ่อซีเมนต์ เลี้ยงอยู่ในบ่อดิน และก็มีวิธีหนึ่งเนาะที่เหมาะสำหรับคนที่แบบบ่มีพื้นที่เลี้ยงเนาะ คือเลี้ยงกบในพลาสติก กบสามารถเลี้ยงอยู่ในกระป๋องน้ำนี่ได้ทุกคน เดี๋ยวข้อยก็จะมาเฮ็ดมื้อนี้นะ ข้อยจะลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสามารถเลี้ยงได้แท้ๆบ่ มื้อนี้นะข้อยก็จะมาเฮ็ดเฮือนของกบ หรือว่าบ่อนเลี้ยงกบด้วยกระป๋องน้ำกาหัวเสือ 1.5 ลิตรนี่นะเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันเฮ็ดแนวใดเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็มีป่องแบบอย่างให้เฮาเบิ่ง เดี๋ยวข้อยจะเฮ็ดเนาะว่ามันเฮ็ดแบบใดกบจึงจะสามารถอยู่ในนี้แล้วก็เติบใหญ่เติบโต สามารถเลี้ยงได้อยู่ในนี้เนาะ เฮาจะไปเบิ่งกันเลย และอยู่ในเป๋านี้ก็คือป่องน้ำดื่มเนาะกาหัวเสือที่ข้อยได้นำมาเพื่อจะมาเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดบ่อนเลี้ยงกบโดยกระป๋องน้ำเนาะ โดยกระตุกน้ำนี้มันเฮ็ดแนวใดเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะทุกคน สำหรับอุปกรณ์ของข้อยก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็มีพวกมีด มีดตัดเนาะ แล้วก็เหล็กแหลมที่ใช้เพื่อทำการเจาะรูตัวนี้เนาะ เดี๋ยวข้อยจะเจาะรูแล้วเอากระตุกน้อยนี้เข้าใส่ให้มันเป็นลักษณะแนวนี้เนาะ แล้วก็เจาะรูเพื่อระบายอากาศให้กบอยู่เนาะ ให้กบมันสามารถหายใจได้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกัน ตอนนี้เนาะข้อยก็กำลังเผาเหล็กเนาะ เหล็กเป็นลักษณะเหล็กแหลมๆนี้เนาะ นี่เผาให้มันร้อนก่อนเนาะ เดี๋ยวข้อยจะมาเจาะเนาะ เอาเหล็กอันนี้มาเจาะก่อนเบิ่งเนาะ เจาะมันเป็นรูเนาะทุกคน เจาะมันเป็นรูพอดีกับบ่อนฝาของเราที่เราจะเอาเข้าไว้เนาะ ที่เราจะเอาเข้า ก็ประมาณนี้เนาะ เอาไฟไว้ เราจะลองเบิ่งว่ามันเข้าบ่ ทุกคน เห็นบ่ นี่ เราสามารถเอาเข้าได้เป็นลักษณะแบบนี้แหละเนาะทุกคน นี่ บัดนี้ข้อยก็จะเจาะรูนะทุกคนเนาะ ข้อยจะเจาะรูบ่อนให้กบมันหายใจเนาะ โดยใช้เหล็กร้อนๆนี่เนาะ เจาะเข้าไปเลย ปึ๊บ โอ้ ตัวนี้มันบ่ร้อนพอ เดี๋ยวข้อยจะไปเผาเหล็กมันก่อนเนาะ เผาเหล็กมันร้อนก่อน เจาะมันเป็นรูเลยนะทุกคน นี่เจาะเข้าไป ประมาณ 10 หา 20 รูเนาะ
นี่
มัน
ลักษณะมันเป็นนี้แล้วก็จะตัดนี่เนาะตัดนี่เพื่อป้อนน้ำป้อนอาหารให้มันกินเนาะทุกคนเนาะ
สามารถหายใจได้ กบจะใหญ่ไวเนาะทุกคน
นี่
ทุกคนตอนนี้ก็เฮ็ดสำเร็จแล้วทุกคนเนาะ ก็ได้เจาะรูแล้วก็ใส่บ่อนที่ป้อนอาหารเรียบร้อย สำเร็จไปด้วยดี ต่อไปก็มีแต่รอท่าเนาะรอท่าซื้อลูกกบมา เมื่อซื้อลูกกบมาแล้วเราจะถ่ายคลิปลงอีกเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ถ้าใครอยากเลี้ยงกบอยู่ในกระป๋องเนาะก็ลองเลี้ยงกันเบิ่งเนาะทุกคนนี่ วิธีการทำ คอกกระป๋องเพื่อเลี้ยงกบก็ง่ายๆเนาะแบบนี้เนาะทุกคน